เห็นข่อยอยู่บ่พี่น้องเห็นข่อยอยู่บ่เห็นอยู่เนาะเออ นี่ ปุ๋ยเคมีนี่เพื่อนๆ ปุ๋ยเคมีนี่ไม่ใช่สารเคมีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทำความเข้าใจสารเคมีคือยาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูพืช แล้วก็ยาฆ่าหญ้าอ่ะพวกนั้นจะจะอยู่ในกลุ่มสารเคมีเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็มีจำแนกความแรงความอันตรายแตกต่างกันไป แต่ว่าปุ๋ยเคมีนี่เป็นแร่ธาตุเสริมให้ต้นไม้เด้อเพื่อนๆเพราะว่าดินของพื้นที่ของพี่น้องนะอ่าบ่มีแร่ธาตุเพียงพอที่ให้เพิ่นออกดอกออกผล ออกได้พี่น้องออกดอกออกผลได้แต่ว่าเพิ่นจะบ่ดก อ่าในส่วนของเราบ่ได้ต้องการจุดนั้นคือจะไปปลูกถิ่มไว้เป็นห้าหน่วยก็เอาห้าหน่วยเป็นสิบหน่วยก็เอาสิบหน่วยอ่าส่วนเราบ่ได้ต้องการแบบนั้นส่วนเราต้องการให้แต่ละต้นนี่ดกอ่ามีการคุ้มค่าคุ้มค่าในการผลิต อ่าปลูกแล้วมันดกไงยังๆให้มันได้หลายๆนะพี่น้องนะก็ต้องมีการเสริมแร่ธาตุเข้าไปแร่ธาตุในปุ๋ยนี่เป็นแร่ธาตุที่อ่าในพื้นดินตรงนี้บ่มีอ่าประกอบด้วยแร่ธาตุหยังสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเนาะในปุ๋ยนี่ปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้มาโฆษณาปุ๋ยเพิ่นดอกอ่าเป็นสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าตัวแรกคือหยังพี่น้องสิบห้าตัวแรกก็คือการขยายโครงสร้างลำต้นส่วนสูงการขยายระบบรากออกหากินพี่น้องฮู้ว่า อ่าสิบห้าตัวแรกนี่ว่าตะวันลงไปนี่เขียวเลยพี่น้องสิบห้าตัวแรกนี่พี่น้องเคยเห็นบ่เอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ไปหว่านใส่นาเขาหว่านได้สามมื้อเท่านั้นพี่น้อง เขียวปดเลยนั่นแหละคืออานุภาพของรหัสปุ๋ยตัวแรกสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แต่ว่า ส่วนของเขาไม่ใช่นาข้าวพี่น้องถ้าเอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาใส่ต้นหมากหุ่งมันจะสูง มันจะสูงเกินไปเออมันจะดิ่งขึ้นไปอย่างเดียวเพราะว่าโครงสร้างลำต้นแล้วก็รากเพิ่นขยายแรง อ่าเขาบ่ต้องการให้ต้นหมากหุ่งเขาสูงเขาก็เลยตัดสี่สิบหกออกให้เหลือสิบห้าพี่น้องสิบห้าตัวแรกเนาะอ่าพี่น้องเข้าใจอ่าสิบห้าตัวที่สองนี่เป็นอย่างไรนี่อ่าสิบห้าตัวแรกคือไนโตรเจนสิบห้าตัวที่สองคือโพแทสเซียมพี่น้องอ่าโพแทสเซียมนี่คืออย่างพี่น้องไอ้โพแทสเซียมนี่คือการสร้างตาดอกเพื่อนอ่าโพแทสเซียมตัวนี้สร้างตาดอกอ่าเพื่อพี่น้องเพื่อเตรียมเตรียมให้ต้นมะฮุ่งเฮามีแร่ธาตุที่จะเอาไปสร้างดอกให้ดอกดกพี่น้องโพแทสเซียมกันดอกล้นได้ช่อดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าบำรุงดอกทั้งที่ยังบ่มีดอกเด้แต่บ่าววุฒิเตรียมไว้เลยเตรียมไว้ว่าใหญ่ขึ้นมานี่ต้องมีดอกเลยนะนะอ่าบ่ต้องไปลุ้นกันว่าจะเป็นหรือบ่เป็นเพราะว่าบ่าววุฒิเตรียมรหัสปุ๋ยตัวที่สองคือโพแทสเซียมนี่ไว้แล้วสิบห้าตัวที่สองคือโพแทสเซียม และสิบห้าตัวสุดท้ายนี่คือฟอสฟอรัสนี่พี่น้องฟอสฟอรัสนี่จะส่งผลให้การจับหมากดีเออหมากบ่หล่นหมากบ่ร่วงพี่น้องเอ้ยเออเป็นหมากทรงสวยพี่น้องอ่าอุดมไปด้วย อ่าแร่ธาตุแล้วก็น้ำตาลพวกนั้นกินแล้วสุกก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพราะรหัสปุ๋ยตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายจะมีส่วนประกอบของผลผลิต อ่าพี่น้องอยากได้หน่วยใหญ่พี่น้องอยากได้หน่วยงามก็อยู่ที่รหัสปุ๋ยสุดท้ายแหละอ่าบ่าววุฒิก็เลยพามาเว้าเรื่องรหัสปุ๋ยตัวนี้ สิบห้า สิบห้า สิบห้าที่บ่าววุฒิใส่นี่คือใส่ให้เลยตั้งแต่ลำต้นดอกแล้วก็ผลเตรียมอนาคตไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาเฮามาเบิ่งวิธีใส่กันเลยเว้าไปเว้ามายาวลามปั๊บ <laughs> การใส่ปุ๋ยของเฮาในระยะนี้พี่น้องเอ้ยเฮาจะใส่อยู่ประมาณสองหยิบมือพี่น้องเอ้ย ในอายุบักฮุ่งประมาณเดือนครึ่งใส่สองหยิบมือบางคนใส่หยิบเดียวซ้ำบ่าววุฒิจวดพี่น้อง <laughs> ใส่หน่อยมันนานไงใส่เข้าไปจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ถ้าก็บ่เป็นหยังบ่หยังแต่อย่าใส่หลายเด้พี่น้องอย่าไปใส่กำมือหนึ่งเด้ใส่แล้วพี่น้องก็ต้องรดน้ำรดทาพี่น้องก่อนจะใส่ปุ๋ยพี่น้องก็ต้องเตรียมถากหญ้าได้หญ้าออกพี่น้องให้มันเป็นเป็นเพราะว่าปุ๋ยหยังปุ๋ยมันแพง ใส่ไปแล้วต้นไม้เขาต้องได้กินทุกเม็ด อืมใส่ไปแล้วต้นหญ้ามีแต่หญ้ายุบหญ้า นั่นน่ะนี่กินมันบ่ได้กินที่ต้นไม้เฮาพี่น้องเอ้ย เอาเฮาสิพาพี่น้องมาใส่เลยพี่น้องเอ้ยเฮาสิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าใบมะฮุ่งเนาะฮอดใส่พี่น้องอย่าไปใส่โคนเงา โยนเข้าไปในกอนี่เด็ดขาดเลยพี่น้องบักฮุ่งกำปุ๋ยมาโป้นี่บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหากฝอยมันอยู่ชายใบพี่น้องเพี้ยหากมันอยู่เพี้ยห่างออกจากลำต้นประมาณสองคืบล่ะเพื่อนๆเออ เอาบาดนี่พี่มองที่เพื่อนๆจะใส่เด้อเดี๋ยวบ่าววุฒิใส่ให้เบิ่งสำหรับ เอฟ ซี เด้อสำหรับบ่แม่น เอฟ ซี ก็เบิ่งไปมั่วล่ะพี่น้องเออเบิ่งฟังบ่าววุฒิจมไปมั่วล่ะบ่าววุฒิจักสิลงหยังให้เบิ่งเนาะเออโอกาสหน้าผมสิไปถ่ายอันใหม่ให้เบิ่งอีดอกบักฮุงมันหลายมือล่ะเอาพี่น้องเอ้ยมาใส่เลยนี่เอาปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยหยิบพี่น้องนี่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 หยิบแรกเด้อหยิบแรกพอสิใส่ข้างนี่ นี่พี่น้องใส่ใช้ใบเห็นอยู่บ่ล่ะ บ่เห็นก็เบิ่งเอาเด้อเออ นี่หยิบแรกฟังนี่หยิบสองฟังนั่นมัน เห็นข่อยอยู่บ่พี่น้องเห็นข่อยอยู่บ่เห็นอยู่เนาะเออเออเอา นี่ นี่นี่นี่แล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่งบาดนี้อีกสามมื้อ สัตว์วือวือพี่น้องไอ้ปานว่าไฟไหม้ทงเออ งามอวยสวยเลยแหละพี่น้องเทคนิคการปลูกบ่ได้มีหยังหลายเลยพี่น้องเออบ่ต้องมาตอบคำถามว่าเออหมักฮุ่งข่อยนี่ โอ้ยปลูกแล้วบ่เป็นหมากปลูกแล้วบ่ดกปลูกแล้วหน่วยหล่น นี่คือตอบโจทย์เลยพี่น้อง เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> ตอบโจทย์แล้ววะ <laughs> มันเป็นแท้เออปลูกจังได๋ก็เป็นแบบนี้พี่น้องคำพี่น้องไปปลูกไว้หัวไร่ปลายเฮือน ปลูกถิ่มไว้ต้นนึงเทวดาเพิ่น ตกลงมาให้ เออจังได้กินน้ำฝนฮอดยามเป็นต้นเป็นตอมามาโทษบักฮุ่งข่อยบ่ดกมาอุดบักฮุ่งข่อยบ่ดกเป็นหมากแล้วก็ดอกร่นดอกร่นหมด มีแต่ต้นเหี่ยวขึ้นไปคือเสาไฟฟ้านี่เพิ่นว่าบักฮุ่ง นี่แหละพี่น้องพี่น้องบ่ได้ทำความเข้าใจกับพืชเนาะพืชก็คือกันกับคนนี่เนาะอ่ามีการต้องสะสมอาหารฉีดวัคซีนพี่น้องเอ้ยป้องกันโรคป้องป้องกันศัตรูพืชนานาหลายชนิดเนาะเพิ่นว่าเนาะ เอาคลิปนี้พอหลายย้ายห้างเว้านิดหน่อยแปดนาทีเก้านาทีแล้วพี่น้องเอาขออนุญาตที่พี่น้องเออขอบคุณด้วยพี่น้องเนาะที่เบิ่งบ่าววุฒิจมโจนจบเนาะพี่น้องเอาโอกาสหน้าบ่าววุฒิสิพาพี่น้องไปพบไปพ้ออยู่แก้ได้มองได้อีกคือเก่า อ่าจังว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ